สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สุดประทับใจหมามีบุญ ฟรีด้าเจอคนใจดีไปไกลถึงอเมริกา ใครว่าชีวิตจะเจอแต่เรื่องโชคร้ายตลอดไป มารู้จักกับชีวิตของหมาจรจัด รอความตายข้างถนนที่ชื่อฟรีด้า พบคนใจดีเลี้ยงอย่างดี พร้อมนั่งเครื่องบินชั้น First Class ไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยผู้ใช้ Facebook ได้เล่าเรื่องราวของเจ้าฟรีด้าหมาน้อยแสนโชคดีตัวนี้ผ่านทาง Facebook เอาไว้ว่า จากหมาจรจัดขาเน่านอนรอความตายข้างถนนในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ชะตาชีวิตของเธอก็พลิกผัน เมื่อคุณหมอลิซ่า เศรษฐีชาวอเมริกัน เดินมาพบเธอนอนซมอยู่ข้างกองขยะ เธอถูกนำไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์ชั้นดีในตัวเมือง และตั้งชื่อหมาพิการตัวนี้ว่าฟรีด้า หลายเดือนต่อมาร่างกายของเธอก็เริ่มดีขึ้น ถึงเวลาที่เธอต้องเดินทางไปอยู่บ้านใหม่ ดร.ลิซ่ากับครอบครัว เดินทางมารับฟรีด้าด้วยตัวเอง ฟรีด้าเดินทางไปอเมริกาด้วยที่นั่งชั้น First Class โดยนั่งร่วมไปกับพ่อแม่คนใหม่ของเธอ ที่คอยดูแลเปลี่ยนผ้าอ้อมเธอไปตลอดทาง นี่คือเรื่องราวของหมาโชคดีที่เป็นหนึ่งในหลายล้านตัว ที่ได้เจอกับคนใจดีมีความเมตตาต่อสัตว์ การช่วยเหลือสัตว์ที่ทุกข์ยาก คือการโปรดสัตว์ที่แท้จริง อยากให้มีเรื่องราวดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งในโลกนี้บ้างค่ะ ทำเอาชาวเน็ตต่างก็ซาบซึ้งและประทับใจกับเรื่องราวชีวิตของเจ้าหมาฟรีด้านี้กันมาก พร้อมทั้งชื่นชมครอบครัวคุณหมอลิซ่า ถึงความใจดีและมีเมตตาต่อสัตว์โลก เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากจริงๆเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ